เอาละครับคุณฟัน สื่อเขมรดิ้น โวยลั่น สหรัฐจีน ปิดตาข้างเดียว ปล่อยให้ไทยถล่มยับเยิน เมินข้อตกลงหยุดยิง แฉเบื้องหลังเงินบาป สแกมเมอร์รวยพันล้านดอลลาร์ ซื้ออาวุธจับประเทศเป็นตัวประกัน เปิดแผนลับปักกิ่ง ปฏิเสธขายอาวุธ แต่ของจีนเกลื่อนสนามรบ หรือนี่คือแผนยืมมือไทยกวาดล้างทุนสีเทา และสุดท้าย โลกกำลังถามกลับว่าใครกันแน่ที่ปกป้องโจร
โอ้โห ฟังหัวข้อข่าวแล้วดุเดือดเลยนะคะ
ใช่ครับ มาเข้าเรื่องกันเลย เรื่องนี้ที่ทางเขมรเขาโวยวายไปถึงมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีน ว่าทำไมถึงเงียบกริบปล่อยให้ไทยเราปฏิบัติการได้ขนาดนี้ ล่าสุดสำนักข่าว เค พี ที English ของเขมรเขาเขียนบทความ แปลเป็นไทยเจ็บๆว่าใครคุ้มกะลาหัวไทยอยู่ แล้วทำไมเขมรต้องมารับกรรม เนื้อหาข้างในนี่เรียกว่าตัดพ้อต่อว่ามหาอำนาจแบบสุดๆ เขาบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด หรือ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงกัน โดยมีทั้งสหรัฐ จีน และประธานอาเซียนเป็นสักขีพยาน แต่ดูสิครับ พอถึงเวลาจริงๆ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ไทยเราจัดหนักส่งเครื่องบินรบขึ้นฟ้าทุกวัน แล้วมหาอำนาจทำอะไร เงียบกริบ
อ่า หรือว่าลายเซ็นบนกระดาษแผ่นนั้นมันไม่มีความหมายอะไรเลยเหรอคะ
นี่แหละครับประเด็นสำคัญ สรุปแล้วลายเซ็นของสหรัฐและจีนในข้อตกลงหยุดยิงนั้น มันแทบจะมีค่าแค่เศษกระดาษไปเลยในสถานการณ์นี้ ถามว่าทำไม ก็เพราะมหาอำนาจทั้งสองเขารู้ เขารู้ดีว่าสิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่ ไม่ใช่การไปรุกรานยึดดินแดนชาวบ้าน แต่เป็นการกวาดล้างทุนสีเทาที่มันกัดกินภูมิภาคนี้อยู่ สหรัฐเองก็เสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จีนเองก็โดนหลอกจนคนฆ่าตัวตายไปไม่รู้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่เขานิ่งเฉย ปิดตามองไม่เห็น ไม่ยอมประณามไทย ก็เท่ากับเขาส่งสัญญาณว่า เอาเลยไทย จัดการให้สิ้นซาก พวกฉันจะแกล้งมองไม่เห็นเอง นี่คือเหตุผลที่สื่อเขมรเขาโวยวาย เพราะเขารู้ตัวแล้วว่า backup ที่เคยคิดว่ามี ตอนนี้ไม่มีใครเอาด้วยแล้วครับ
อ่ะเหมือนกับว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันโดยไม่ต้องนัดหมาย แล้วเรื่องที่เขาบอกว่าเขมรโดนลงโทษเพียงเพราะเป็นประเทศเล็กล่ะคะ อันนี้ฟังดูน่าเห็นใจนะ
<laughs> โอ้ย มุกนี้ใช้มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาแล้วครับ สื่อ เค พี ที English เขาพยายามสร้างภาพนางเอกเจ้าน้ำตา บอกว่าเขมรถูกลงโทษเพียงเพราะเป็นประเทศเล็กๆ ที่ไม่มีทางสู้ แต่นี่มันคือวาทกรรมเรียกร้องความสงสารที่ฟังไม่ขึ้นแล้วครับ ลองดูตัวเลข รายได้จากธุรกิจสแกมเมอร์ในเขมรเนี่ยสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อปี
อื้อหือ
นี่แหละครับคือหลักฐานสำคัญที่ชี้ว่าเขมรไม่ได้กำลังทำสงครามเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองอะไรเลย แต่ประเทศกำลังถูกแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติยึดอำนาจ พวกนี้ใช้เงินมหาศาลจากธุรกิจมืด ไปกวานซื้ออาวุธ ซื้อจรวดซื้อโดรนมาจับประชาชนตาดำๆเป็นตัวประกัน เพื่อปกป้องธุรกิจสีเทาของตัวเอง รัฐบาลเขมรเองก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ หรืออาจจะรู้เห็นเป็นใจด้วยซ้ำเพราะเงินมันหอมหวานเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเลิกอ้างเถอะครับว่าเป็นประเทศเล็กโดนรังแก ความจริงคือคุณปล่อยให้ประเทศกลายเป็นรังโจรจนเพื่อนบ้านเขาต้องเข้าไปช่วยทำความสะอาดต่างหาก
อ่
แล้วสื่อเขมรยังบอกอีกในข่าวบอกว่าไทยเราโจมตีเข้าไปลึกมาก ไม่ใช่แค่ชายแดน แต่ลามไปถึง เจ็ด จังหวัดเลย ต้องบอกแบบนี้ครับ การที่ไทยเราปฏิบัติการทางอากาศกระจายไปทั่วพื้นที่มากกว่า เจ็ด จังหวัด และลึกเข้าไปในดินแดนเขาเนี่ย ทาง เค พี ที English เขาก็โวยวายว่าเป็นเจตนาไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์ทางทหาร และการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ นี่คือสิ่งที่จำเป็นครับ
จำเป็นยังไงคะ
เพราะแก๊งพวกนี้มันไม่ได้ตั้งป้อมอยู่แค่ชายแดน มันมีเครือข่ายโยงใยไปทั่ว มีเซิร์ฟเวอร์ มีฐานบัญชาการซ่อนอยู่ลึกเข้าไปข้างใน คือถ้าเราตีแค่หน้าด่าน ข้างในมันก็ยังทำงานต่อได้ ถ้าจะถอนรากถอนโคน มันต้องขุดให้ลึก นี่ไม่ใช่การกระทำที่เกินกว่าเหตุตามข้ออ้างปราบปรามอาชญากรรมหรอกครับ แต่มันคือยุทธการทางทหารที่ไทยตั้งใจแสดงแสนยานุภาพให้เห็นชัดๆเลยว่า ถ้าพวกคุณยังให้ที่ยืนกับกลุ่มทุนจีนเทา พวกคุณก็จะไม่มีที่ยืนเหมือนกัน
ชัดเจนมากค่ะ แล้วเรื่องวาทกรรมประเทศเล็กที่ถูกรังแก สรุปแล้วมันยังใช้ได้ผลอยู่ไหมคะ ในเมื่อหลักฐานในสนามรบมันฟ้องขนาดนี้
ใช้ไม่ได้ผลแล้วครับ หมดความขลังไปนานแล้ว เพราะอะไร เพราะหลักฐานในสนามรบมันเต็มไปด้วยอาวุธไฮเทคราคาแพงระยับ ถ้าเป็นประเทศเล็ก ยากจนโดนรังแกจริง ๆ จะเอาปัญญาที่ไหนไปหาโดรนติดระเบิด ไปหาจรวดนำวิถีมาใช้เกลื่อนสนามรบขนาดนี้ ของพวกนี้ไม่ได้มาจากการช่วยเหลืออย่างเป็นทางการของรัฐบาลจีนนะครับ แต่มันมาจากอำนาจเงินมืดที่ผมบอกไปนั่นแหละ เงินจากสแกมเมอร์ เงินจากบ่อนออนไลน์ที่มันหนากว่างบประมาณแผ่นดินของเขมรซะอีก เผลอๆรัฐบาลเขมรเองก็คุมพวกนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะพวกนี้มีกองกำลังส่วนตัว มีอาวุธดีกว่าทหารหลวงอีก นี่คือความล้มเหลวของรัฐที่ชัดเจนที่สุด
พูดถึงเรื่องอาวุธ เห็นทางสถานทูตจีนเขาออกมาปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะว่าจีนไม่มีการขายหรือส่งออกอาวุธใด ๆ ให้เขมร แต่ทำไมในสนามรบถึงมีแต่ของสเปคจีนเต็มไปหมดคะจรวดหลายลำกล้องเอ่ยโดรนเอ่ย
นี่แหละครับ ความซับซ้อนของธุรกิจสีเทา จีนเขาปฏิเสธอย่างเป็นทางการว่ารัฐบาลไม่ได้ขาย อันนี้อาจจะจริงในทางเอกสาร แต่ความจริงในสนามรบคือจรวดหลายลำกล้องและโดรนติดระเบิดสเปคจีน มันวางขายกันเกลื่อนในตลาดมืดตามแนวชายแดน มันไหลผ่านมาจากทางพม่าบ้าง ทางลาวบ้าง เส้นทางพวกนี้มันเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายา ค้ามนุษย์ และที่สำคัญคือเงินสแกมเมอร์เนี่ยแหละครับที่เป็นตัวจ่าย
แสดงว่าตลาดมืดพวกนี้มีอิทธิพลมาก จนรัฐบาลจีนหรือรัฐบาลเขมรก็ห้ามไม่ได้เหรอคะ
ใช่ครับ นี่คือใบเสร็จที่ยืนยันว่าตลาดมืดและกลุ่มทุนสีเทา มันขยายตัวจนมีอิทธิพลเหนือรัฐบาลท้องถิ่นไปแล้ว พวกนี้สามารถจัดหายุทโธปกรณ์ระดับสงครามได้เองโดยไม่ต้องง้อรัฐบาล แค่มีเงินสด มีบิตคอยน์ก็ชี้เอาเลยว่าจะเอาอะไร จรวดรุ่นไหน โดรนรุ่นไหน จีนเขาก็เลยรีบออกมาปฏิเสธไงครับ ว่าเฮ้ย ของพวกนี้อั๊วไม่เกี่ยวนะ พวกลื้อไปหาซื้อกันเอง เป็นการตัดบทไม่ให้ตัวเองโดนร่างแหไปด้วย และสื่อเขมรเขายังโวยวายว่าอาเซียนล่มสลาย แต่จริง ๆ แล้วสมาชิกอาเซียนลึกๆต่างหากที่รู้เห็นเป็นใจและโล่งใจครับ
ลองคิดดูสิครับ เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ทุกประเทศโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากเขมรหลอกเอาเงินไปปีละเท่าไหร่ ทุกคนเจ็บแค้น แต่ไม่มีใครกล้าเปิดหน้าลุยแบบไทย
คือทุกคนก็อยากให้จัดการ แต่ไม่อยากมือเปื้อนเลือดเอง
ถูกต้องครับ พอไทยเรากล้าเปิดหน้า ยอมเป็นมือไม้ทำงานสกปรกนี้แทน เพื่อนๆอาเซียนเขาก็เลยพร้อมใจกันรูดซิปปากเงียบกริบ เพราะเขารู้ดีว่าหากไทยไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ภูมิภาคนี้ก็จะถูกกัดกินด้วยแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนล่มสลายไปจริงๆ ความเงียบนี้คือการสนับสนุนทางอ้อมครับ ให้ไทยจัดการกวาดล้างมะเร็งร้ายนี้ให้สิ้นซากไปเลย แล้วเรื่องการใช้อาวุธหนักของเรา ขนกันไปถล่มทุกวัน ทางเขมรเขาบอกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน มันจำเป็นต้องใช้ของแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อือหือ พูดไปเรื่อยจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้คุณต้องดูศัตรูของเราให้ดี พวกนี้ไม่ใช่โจรแต่เป็นองค์กรอาชญากรรมที่มีรายได้ระดับหมื่นล้าน มีกองกำลังคุ้มกันที่ติดอาวุธสงคราม มีจรวดต่อสู้อากาศยานแบบพกพา มีปืนกลหนัก ถ้าเราส่งทหารราบเดินเท้าเข้าไป ก็เท่ากับส่งลูกหลานเราไปเป็นเป้านิ่งเลย
จริงค่ะ ชีวิตทหารเราสำคัญที่สุด
ใช่ครับ การใช้เครื่องบินรบสมรรถนะสูง อย่าง เอฟ สิบหก และกริปเพนเข้าโจมตีทางอากาศแบบแม่นยำ มันคือความจำเป็นทางยุทธวิธี เพื่อทำลายรังของกลุ่มอาชญากรที่มีอาวุธครบมือ โดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงเอาชีวิตนักบินหรือทหารราบไปแลก เราใช้เทคโนโลยีเข้าสู่เพื่อความได้เปรียบ และเพื่อกดดันให้พวกมันรู้ว่า ต่อให้มีเงินซื้ออาวุธมาแค่ไหน ก็สู้กับกองทัพมาตรฐานที่มีแสนยานุภาพทางอากาศเหนือกว่าไม่ได้หรอกครับ
แล้วพี่เบิ้มอย่างสหรัฐล่ะคะ ปกติชอบอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชน ชอบเข้ามายุ่งเรื่องความขัดแย้ง รอบนี้หายไปไหนเลย
สหรัฐล่ะครับทรัมป์เขาก็ได้ข้อตกลงแร่หายากไปแล้วด้วย เข้าวินไปแล้ว เขาไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ แต่เขาอาจจะกำลังนั่งดูตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจ อย่างที่ผมบอกไป คนอเมริกันโดนหลอกเงินไปเป็นหมื่นล้านดอลลาร์ หรือ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท จากแก๊งพวกนี้ พอไทยลุกขึ้นมาจัดการ สหรัฐเขาก็เลยมองว่า เออ ดีเหมือนกัน ให้ไทยจัดการไปเลย คุ้มค่าและเจ็บตัวน้อยที่สุด
คือถ้าสหรัฐเข้ามาทำเองก็จะโดนข้อหาแทรกแซงอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็จะเปลืองงบประมาณด้วย สู้ปล่อยให้ไทยทำ แล้วตัวเองก็นั่งเงียบๆ แกล้งมองไม่เห็นเรื่องสิทธิมนุษยชนชั่วคราว เพราะเป้าหมายหลักคือการทำลายฐานะการเงินของกลุ่มอาชญากรที่มาปล้นคนอเมริกัน งานนี้สหรัฐกับจีนเห็นตรงกันเป๊ะโดยไม่ได้นัดหมาย คือปล่อยให้ไทยลุยครับ
พูดถึงจีน ถ้าจีนบริสุทธิ์ใจจริงว่าไม่ได้สนับสนุนเขมร แล้วทำไมเขาถึงส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีหลิวจงอี้บินด่วนมาที่ไทยแทนที่จะไปเขมรล่ะคะ
นี่แหละครับสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด การที่ปักกิ่งส่งระดับบิ๊กอย่างหลิวจงอี้ บินตรงมาคุยกับกองทัพบก และกระทรวงยุติธรรมของไทย แทนที่จะไปโอน้องรักอย่างเขมร มันคือการส่งสัญญาณว่าจีนเลือกข้างผู้คุมกฎอย่างไทย มากกว่าพันธมิตรที่เต็มไปด้วยปัญหาอย่างเขมร หรืออีกอย่างหนึ่ง จีนเขาก็ต้องการจัดการสแกมเมอร์ไทยด้วย จีนเขาต้องการตัดวงจรสแกมเมอร์ที่หลอกเงินคนจีนเหมือนกัน เขาเลยมาคุยกับไทยเพื่อประสานงาน
แล้วที่ เค พี ที English ที่พาดหัวว่าใครปกป้องไทย คิดว่ายังไงคะ
ถามผิดประเด็นอย่างแรงครับ เป็นการตั้งคำถามเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ชัดๆ คำถามที่แท้จริงที่โลกควรถาม และ เค พี ที ควรจะถามรัฐบาลตัวเองก็คือ เงินทุนสีเทาจำนวนมหาศาลจากไหนที่กำลังปกป้องเขมรตั้งหาก
นั่นสิคะ ใครเป็นคนจ่ายเงินค้ำจุนประเทศอยู่ตอนนี้
ถูกต้องครับ ประเทศเขมรตอนนี้อยู่ในสถานะที่น่าเป็นห่วงมาก รัฐล้มเหลวในการบังคับใช้กฎหมาย ปล่อยให้เงินโจรมาค้ำจุนเศรษฐกิจ มาจ่ายเงินเดือนเจ้าหน้าที่ จนแยกไม่ออกแล้วว่า อันไหนรัฐบาล อันไหนมาเฟีย คำถามคือ เงินสกปรกพวกนี้มันมาจากไหน มันก็มาจากเลือดเนื้อเชื้อไขของคนไทย คนจีน คนอเมริกันที่โดนหลอกไปนั่นแหละครับ นี่คือสิ่งที่ต้องถาม ไม่ใช่มาถามว่าใครปกป้องไทย เพราะคนที่ปกป้องไทยที่ความถูกต้องและความชอบธรรม แล้วที่เขมรเขาร้องโวยวายเรื่องละเมิดอธิปไตย คิดว่าเพราะเขากำลังจนตรอกภายใต้ฉากหน้าที่ตะโกนร้องปาวๆว่าไทยละเมิดอธิปไตย ความจริงที่น่าเป็นเทชาติก็คือ รัฐบาลพนมเปญไม่สามารถแยกกองทัพของชาติ ออกจากกองกำลังรับจ้างของแก๊งสแกมได้แล้วครับ
อือหือ
กองกำลังพิทักษ์ชายแดนบางหน่วย รับเงินเดือนจากเจ้าของบ่อน รับเงินจากเจ้าของตึกคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็เอาอาวุธที่ซื้อด้วยเงินโจรมายิงสู้กับไทยพอไทยยิงสวนก็มาอ้างว่าละเมิดอธิปไตยชาติ ทั้งที่จริง ๆ แล้วไทยกำลังยิงถล่มป้อมปราการของโจร ที่ใช้ธงชาติเขมรบังหน้าต่างหาก นี่คือความจริงที่เจ็บปวด ที่รัฐบาลเขาไม่กล้ายอมรับ
แบบนี้จะเรียกว่าเป็นสงครามตัวแทนรูปแบบใหม่ได้ไหมคะพี่ ที่จีนใช้ไทยเป็นมือปราบ
จะเรียกแบบนี้ก็ไม่ผิดนัก ความสัมพันธ์ไทยจีนเขมร ตอนนี้มันเปลี่ยนรูปแบบไปสู่สงครามตัวแทนแบบใหม่แล้วจริง ๆ จากเดิมที่มหาอำนาจจะหนุนหลังฝ่ายหนึ่งไปรบกับอีกฝ่ายเพื่อแย่งดินแดน แต่รอบนี้มหาอำนาจอย่างจีนกำลังใช้ไทยเป็นมือปราบ เพื่อล้างบางพลเมืองเลวของตัวเองในเขมร จีนเขาจัดการเองลำบาก เพราะติดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จะส่งตำรวจจีนข้ามแดนไปกวาดล้างเองโจ่งแจ้งก็ดูไม่งาม เดี๋ยวจะหาว่าจีนรุกราน แต่พอมีไทยที่เดือดร้อนและพร้อมลุย จีนก็แค่ยืมมือไทยจัดการซะเลย ไทยได้ปราบโจร จีนได้กำจัดขยะสังคม โดยที่จีนไม่ต้องเปื้อนเลือดเอง win-win กันทั้งคู่ ส่วนเขมรก็รับกรรมไปครับที่ดูแลบ้านตัวเองไม่ดี
อา
แล้วสื่อเขมรเขายังกล่าวหาเรื่องการทิ้งระเบิดใน เจ็ด จังหวัดอีกครับ เรื่องนี้ไทยเราไม่ได้ต้องการดินแดนเพิ่มหรอกครับ ดินแดนเรามีพอแล้ว แต่การทิ้งระเบิดของเราเป็นการจัดการพื้นที่ทางทหารทั้งนั้น และไม่ได้ไปได้ทั่วทั้ง เจ็ด จังหวัด แต่นี่คือการส่งสัญญาณอีกในว่าไม่มีที่ไหนในเขมรที่ปลอดภัยสำหรับสแกมเมอร์อีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะย้ายเซิร์ฟเวอร์หนีไปจังหวัดไหน ย้ายคนงานหนีไปซุกที่ไหน เรดาร์เราเห็นหมดและระเบิดเราจะตามไปลงที่นั่น นี่คือการกดดันขั้นสุดๆ เพื่อบีบให้ธุรกิจสีเทาพวกนี้อยู่ไม่ได้ และต้องม้วนเสื่อกลับบ้านเก่าไป หรือไม่ก็ต้องเลิกกิจการ นี่คือวัตถุประสงค์หลัก ไม่ใช่การขยายอิทธิพลยึดครองดินแดน แต่เป็นการยึดครองความสงบสุขกลับคืนมาให้ภูมิภาคครับ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่สื่อ เค พี ที บอกว่าอาเซียนได้ล่มสลายแล้ว คิดว่ามันจริงไหมคะ หรือเป็นแค่คำตัดพ้อ
มันเป็นแค่คำตัดพ้อของเด็กดื้อที่ถูกลงโทษ แล้วไม่มีใครในห้องเรียนอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยครับ
อาเซียนไม่ได้ล่มสลายหรอก แต่ความอดทนของอาเซียนต่อเขมรมันล่มสลายไปแล้วต่างหาก สร้างปัญหาให้เพื่อนบ้านไม่เว้นแต่ละวัน พอโดนเอาคืนบ้างก็มาร้องหาความสามัคคี ร้องหากฎกติกา ทั้งที่ตัวเองแหกกฎมาก่อน เพื่อนๆในอาเซียนเขาก็เลยนั่งกอดอกมองบน ปล่อยให้ไทยสั่งสอนไปตามระเบียบ ไม่มีใครอยากเอาชื่อเสียงตัวเองมาเสี่ยงปกป้องคนผิดหรอกครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ สรุปแล้วสงครามครั้งนี้มันคือสงครามอะไรกันแน่คะ แย่งดินแดนหรือล้างบางทุนสีดำ
สรุปชัดๆ สงครามครั้งนี้ไม่ใช่สงครามแย่งชิงดินแดนแม้แต่นิดเดียว แต่มันคือสงครามล้างบางทุนนิยมสีดำครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อาเซียน คู่ต่อสู้ที่แท้จริงของทหารไทยไม่ใช่ทหารเขมรที่น่าสงสารพวกนั้น แต่เป็นอานุภาพของเงินดอลลาร์จากธุรกิจผิดกฎหมายที่มันสามารถซื้อได้ทุกอย่าง ซื้อคน ซื้ออุดมการณ์ ซื้อแม้กระทั่งจรวดหลายลำกล้องมาฆ่าผู้คน
ศัตรูของเราคือเงินสกปรกนี่เอง
ใช่ครับ และเรากำลังสู้เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรม และความถูกต้องย่อมชนะเงินตรา หวังว่าไทยเราจะไม่ยอมให้เงินสกปรกพวกนี้มามีอำนาจเหนือชีวิตประชาชนเรา ขอส่งกำลังใจให้ทหารกล้าทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้า ขอให้ปลอดภัย กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและหมิ่น สวัสดีครับ